โอ้ย ถอดขึ้นทุกดอก โอ้ยแต่ว่า อึ๊บอึ๊บป้า ไปหา ดีๆท่าน นั่นก็บ่สังเกต ป้านี่ก็สิเอาไปล้างแกง เฮาก็สิมาแกงมาพี่น้อง มาล้างเต็มกะละมังเลย ดอกพอดีแซ่บๆเลย สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีวันสงกรานต์เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอให้โชคให้หมานกันสุผู้สุคนมื้อนี้น้องอิ๋วได้เก็บเห็ดวันสงกรานต์แล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าได้ข่าวว่าเห็ดโคนออกพ่อพี่น้องก็เลยพากันมาเลาะ ตอนนี้พอแล้วพอแล้วเร็วเร็ว แต่ว่าเห็ดหาก็เริ่มออกดอกพี่ฟิล์มดอกพอดีพอดี ดอกน้อยๆนี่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 เห็นบ่นี่
น้อยแฮง
ดอกน้อยแฮงแต่ว่าต้องเฝ้าเอา นี่ว่าพี่น้องถอดได้ทุกดอกเลย นี่ โอ้ย โอ้ย เบิ่งซอยกันเด้อนี่เห็นบ่มันน้อยแฮงนี่นี่ ถอดได้ทุกดอกเลยแต่ว่าขาเพื่อนหนักสิบ่ค่อยยาวปานใดพี่ฟิล์มแม่นหมดนี่
นี่ครับ
พี่ฟิล์มระวัง นี่ เห็ดหาก็เริ่มออกนี่ ป้าพ่อพี่น้องเห็นแน่นี่ดอกเห็ดนี่ นี่จ้ะ เห็ดหาก็เริ่มออกว่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆนึงแนมดีๆโลดสิทางสิเยอะไปหมดเลยนี่จ้ะ จ้ะแม่นหมดเลยนี่เนี่ยนี่นี่ เอาเลยเพราะว่ามันเยอะมากอ้อมโพนเลยจ้ะ ในเรื่องน้องอิ๋ว พี่ฟิล์มถ่ายเซลฟี่ก่อนเด้อ ดึงขึ้นหมดทุกดอกเลยคุณนะ
แมน
คุณนะเอาพี่ฟิล์มถ่ายรูปกัน
โอเคครับ
โอ้ย ถอดขึ้นทุกดอก โอ้ยแต่ว่าขาบ่ค่อยยาวเนาะ
แมนครับ
เนี่ยเห็ด นี่จ้ะ ได้เก็บแล้วพ่อพี่น้องจ๋าโพดโพหมานมือสงกรานต์ เก็บเห็ดวันสงกรานต์นี่แม่นหมดนี่ นี่ จ้ะ เฮ้ยยังฟินเลยพ่อพี่น้องจ๋าได้สุดโคนเกือบทุกดอกเลย อุ้ย เห็นไหมนะ ต้องเบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ เบิ่งป๊าด เบิ่งนี่นะ เบิ่งนี่ นี่ก็แม่น บ่ต้องขุดให้เหนื่อยงานนี้
แม่น ถอด
โชคดีมาก โชคดีกว่าเจอเห็ดคือบ่ต้องขุดเด้อจ้ะ ถอดได้ เห็ดถอด เห็ดถอดหรือว่าเห็ดโคนหลวงนี่จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย กัด จ้ะ แม่นเบิด อึ๊บ อึ๊บ ป๊าด ถอดได้เบิดเลยจริงดิ ตามมาถึงนี่
ถึงนู่นเลย
พอสังเกต โอ้ย นี่ไง แทบสิบ่รู้ว่าเป็นดอกเห็ดเลย เพราะมันน้อยมาก เพิ่นเพิ่งออก แล้วว่าดอกส่ำนี้แหละจ้ะที่ถอดได้ ถ้าว่าใหญ่กว่านี้ก็ถอดบ่ได้ นี่ หนึ่งดอก สองดอก จ้ะ โอ้ย พี่จ้ะ ปึ๊บปึ๊บ ได้ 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 แนมดีๆ เพราะว่าฟ้าวเก็บฟ้าวไปหา ที่ไหนพี่ฟิล์ม ถ่ายยาวๆ โลด จะได้เห็น
แม่น
นี่ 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 เห็ดออกสงกรานต์ค่ะ บ่ได้เล่นสงกรานต์กระบี่เฮาแผ่นดินไหวเพื่อนพี่น้อง
แม่น
แผ่นดินไหวก็เลยบ่ได้พากันไปเลาะทางใด แต่ว่าเฮาได้เก็บเห็ด เก็บเห็ดสงกรานต์ โชคหมานส่ำใด เห็ดหาก็เริ่มออกเนาะ ดอกน้อยๆ เดี๋ยวเด้อ ให้แนมเบิ่งก่อนเด้อ
เฮ้ย
ต้องแนมดีๆ ท่าน นั่นก็บ่สังเกตก็บ่ได้เห็น
เพราะว่าดอกมันเล็กมาก
นี่ บ่ได้ใส่ถุงมือ มาเที่ยวสงกรานต์ก็บ่ได้เตรียมอีหยังมาปานใดจ้ะพี่น้อง ว่าเห็ดออกก็พากันมาเลาะโลด นี่ นี่เห็นบ่ หัวขาวๆ นี่แม่นหมด โอ้ย ปวกกัน ดีๆ นี่
นี่มันอยู่ อันนั้น
เหยียบ ดอกนี้ถูกเหยียบ ถอดบ่ขึ้นแล้ว <laughs> ใส่ถุงพ่อพี่น้อง ไม่ได้เตรียมตะกร้า แม่น้องเจ้านาย ลามลงมาทีเดียวบ่ไม่ได้พี่ แม่นหมด มันไม่ได้อยู่บนโพนเสมอไปได้พี่ฟิล์ม
แม่นครับ
เดินลงมาข้างล่างนี่ก็แม่น
น้ำหยาน้ำหยังเนาะ
เบิ่งดีๆ โอ้ย โอ้ยถอดฟินๆเลยหมูนี่โอ้พี่ฟิล์มเป็นตุ่มอยู่พี่แม่นเบิดนี่นี่นี่เด้
เอาเลยเอาเลย
นี่ นี่นี่นี่ นี่ ใช่หมดเลยนี่ โอ้ยงามเนาะ พ่อพี่น้อง เอาเลยจ้ะ นี่ก็ใช่ เป็นตะปุดตะปิด โอ้ยนี่จ้ะ แม่น้องเจ้านายย่างหาเอิ้นขับรถหาเพิ่นก็ได้คือกันได้สองหมู่แล้วแม่น้องเจ้านายได้สองหมู่น้องอิ๋วได้หมู่เดียวสามหมู่แล้วน้องอิ๋วหาก็ได้หมู่เดียวค่ะพี่น้องจ๋าหมานไผหมานมันงานนี้
แม่น
ไผไปเที่ยวสงกรานต์ก็ไปเฮือนอันนี้เลาะเก็บเห็ด
เก็บเห็ด <laughs>
เลาะเก็บเห็ดเฮือนนี่ เบิ่งดีๆ นี่ แม่นอีหลีถ้าว่าเป็นแบบว่าเป็นดินกบ
ดินปุดๆ
ปูดๆแม่นอีหลี แต่ว่าบ่ได้ว่าให้เพิ่นใหญ่เด้อพี่น้องจ๋าถ้าว่าให้ใหญ่มันก็บ่ยังเนาะแล้วก็บวกกับ ตอกสำนีแหละเพิ่นถอดได้ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็ถอดบ่ได้เนาะ
แม่นครับเพิ่นสิแน่นละ เบิ่งนำคนต้นปาล์มเผื่อมี
เมื่อกี้นี่คือลามมานี่ มาเบิ่งผลงานของเฮาหมู่นี้กันจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องเยอะมาก
โอ้ เยอะมากเลย
แต่ว่าเพิ่นแค่ดอกน้อยเฉยๆนี่ค่ะมันก็เลยเบิ่งบ่หลาย
แม่น
บัดนี้เดี๋ยวน้องอิ๋วสิไปเลาะเพิ่มเพราะพี่น้องจ๋าถ้าเจอบ่เจอจังใดเดี๋ยวน้องอิ๋วพาพี่น้องไปเอ็ดเมนูเนาะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเผื่อเฮาเจอเพิ่มก็จะได้ถ่ายต่อก็สิไปเลาะเพิ่มจ้าพี่น้องแต่ถ้าบ่เจอเพิ่มจังใดเดี๋ยวค่อยพาพี่น้องเมือแกง เนาะ
ครับผม
ไป ไปย่างไปเลาะเพิ่มแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้เจอเพิ่ม นี่ของน้องอิ๋วพ่อพี่น้องจ๋า กลับมาบ้านก่อนมาเอาเห็ดมาล่างแกงก่อนเดี๋ยวค่อยไปเลาะอีกมื้ออื่น มื้อนี้แหละแต่ว่าอันนี้ของแม่น้องเจ้านายไปเลาะนำกันเอา เห็ดใส่ไว้ ในใต้เบาะรถน้องอิ๋ว อันนี้สองหมู่ด้วยจ้ะพี่น้อง สองหมู่ของแม่น้องเจ้านายเบิ้ลนี่ของน้องอิ๋วน้อยนึงนั่นแหละนี่ ป้านี่เดี๋ยวก็สิเอาไปล่างแกง เฮาก็สิมาแกงแซ่บอ๋อพี่เพิ่นจับให้แน่เฮาก็สิมาแกงแซ่บๆ แกงแซ่บๆ โอ้ย หลายๆเนาะพ่อพี่น้อง สองหมู่เท่านั้นได้นี่บ่ถ้าดอกใหญ่นี่สิขนาดใดขนาดดอกน้อยยังส่ำนี่ <laughs> เด็กน้อย หัวเสียงอันนี้จีจี้เห่าไปบัดนี้เอาไปหลังบ้านเอาไปล่างแล้วก็มาแกงอ่ะ มาพ่อพี่น้อง มาล่างเต็มกะละมังเลยนี่จ้ะ ล่างแกงแซ่บๆหมู่พากันไปเที่ยวสงกรานต์เมื่อเราได้เก็บเห็ดเด้อ ดอกพอดีแซ่บเลยเด้อนี่จ้ะพ่อพี่น้องจ้ะ แต่ก็แล้วแต่คนมักแต่น้องอิ๋วหามักดอกสันนี่แหละมันกรุบกรับ ขานี่ก็กินได้เบิดเลยสิบ่เหนียวเลยแต่ถ้าดอกใหญ่นี่ขาเพิ่นสิมักเหนียว แต่ดอกซำนี้หันขาบ่เหนียวกินได้เบิดเลยกรอบทั้งดอกเลย แต่ว่าเพิ่นสิเป็นพงๆเลยจ้ะพี่น้องข้างใน มีทุกขนาดแท้ปะตุ่ม นี่ขนาดนี้ก็มีแล้วแต่ว่าหักหน่อยสงสัยขึ้นก่อนหมู่ มาพ่อพี่น้อง นี่มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้จ้ะ แกงเต็มหม้อมื้อนี้ เฮ็ดเป็นตอน เป็นตะกอบค่ะ เก็บมาปุ๊บล้างปั๊บแกงปั๊บพ่อพี่น้องมันสิบ่แซ่บไปใส่มันสดๆปานนี้ น้องอันดาโชคดีคักมารอบนี้ได้กินเห็ดสดๆน้องอิ๋วเสียอย่างหนึงเด้อปะตุ่ม จริงๆแล้วแม่ติ๊กฝากผักติ้วมาแต่น้องอิ๋วบ่ได้เอามาอิ๋วบ่รู้ว่าเห็ดสิออกก็เลยบ่ได้เอามา
เอาไว้กินคนเดียวหละ
บอกกะว่าเดี๋ยวรอเฮ็ดละโงกเฮ็ดอีหยังใกล้สิออกก่อนค่อยถือมาตอนพุ่นซั่นดอก เฮ็ดออกบ่คิดเลยว่าเฮ็ดสิออกได้แกงเฮ็ดเสยบ่เป็นหยัง รอบหน้ารอบหน้า
ใส่ซุปผักหอมก่อนนะ
ใส่ส้มบักขามไปก่อน มาพี่น้อง มาแกงกันจ้านี่ ได้เวลาแกงแซ่บๆแล้ว จ้ะใส่พริกลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลย เติมผงวิเศษจ้า เพิ่มความนัว มาเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักอีตู่ค่ะพี่น้องจ้า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แกงเห็ดน้องอิ๋ว โอ้ ควันควันควัน นี่จ้ะ ดอกพอดีแซ่บๆเลย นี่จ้ะ ปรุงรสเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักหอม เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แกงลาวๆ แกงปลาร้าเฮานี่แหละจ้ะ นี่สิเอาไปแกงส้มกะแซ่บ เอาไปผัดกะแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บทุกเมนู แต่ว่ามื้อนี้ก็คือเอามาแกง แกงลาวๆ แกงปลาร้า มาเด้อจ้า บัดนี้แซ่บๆนำกันเด้อ